คุณผู้ชมครับตอนนี้การประมูลในรอบที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ยังคงประมูลอยู่นะครับเขาดาวอีกประมาณ สิบสี่ นาทีก็จะทราบว่าผลออกมาเป็นอย่างไร จะมีใครใช้สิทธิ์ waiver หรือว่าจะทดสอบรายอื่นมากน้อยแค่ไหนนะครับการประมูล สี่จี บนคลื่นความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ในครั้งนี้นะครับต้องบอกว่าราคานั้นมีการเคาะทะลุไปเกือบถึงใบละ เจ็ดหมื่น ล้านบาทกันแล้วนะครับวันนี้ทีมข่าวของเรามีการไปรวบรวมเปรียบเทียบข้อมูลระหว่างเรื่องของการจ่ายค่าสัมปทานกับราคาค่าประมูลของทั้งสามรายใหญ่มาฝากกันครับ มาดูในแต่ละปีของ เอ ไอ เอส กันก่อนนะครับ เอ ไอ เอส นั้นต้องจ่ายค่าสัมปทานให้กับ ที โอ ที ปีละ เก้าพันหกร้อย ล้านบาท ส่วนค่าใบอนุญาต สามจี บนคลื่นความถี่ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ ระยะเวลาถือครองสัมปทาน สิบห้า ปีครับ เอ ไอ เอส นั้นประมูลได้ไปราคา หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท เฉลี่ยจ่ายปีละ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทครับ แต่หาก เอ ไอ เอส นั้นชนะการประมูลบนคลื่นความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ในครั้งนี้ ระยะเวลาการถือครองใบอนุญาต สิบห้า ปี ในราคาประมาณ หกหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทในตอนนี้จะต้องจ่ายเฉลี่ย สี่พันห้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทต่อปีครับ มาต่อที่ค่าย ดี แท็ก ครับ เขาแบ่งจ่ายเป็นรายปีตั้งแต่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทไปถึง สองหมื่น ล้านบาท แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ดี แท็ก นำส่งเงินสัมปทานให้กับกสท.เพียง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท เนื่องจากว่าลูกค้า ดี แท็ก บางส่วนนั้นย้ายค่าย เนื่องจากว่าสิ้นสุดสัญญาสัมปทาน จึงทำให้ ดี แท็ก นั้นเหลือลูกค้าที่ในคลื่นความถี่เพียงในคลื่น สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ เท่านั้นนะครับ ขณะที่ ดี แท็ก เองประมูล สามจี บนคลื่นความถี่ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ ไปเป็นสัมปทานเนี่ย สิบห้า ปี ประมูลได้ไปในราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท เฉลี่ยปีละ เก้าร้อย ล้านบาทครับ แต่ถ้าเกิดว่า ดี แท็ก นั้นชนะการประมูลบนคลื่นความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ระยะเวลาการถือครองใบอนุญาต สิบห้า ปี ในราคาการประมูลนะครับ หกหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท จะต้องจ่ายเงินเฉลี่ยนะครับที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทต่อปีครับ มาดูที่ True กันบ้างครับ True เองทุกปีต้องจ่ายเงินค่าสัมปทานให้กับกสท.โทรคมนาคม ปีละ สามพัน ล้านบาท ขณะที่ True เองประมูล สามจี ไปได้คลื่นความถี่ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ สัมปทาน สิบห้า ปี ราคาประมูลได้ตอนนั้นที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท เฉลี่ยปีละ เก้าร้อย ล้านบาทเหมือนกันนะครับ หาก True ชนะการประมูลไปบนคลื่นความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ในการถือครอง สิบห้า ปี เรื่องของราคาก็จะเท่ากันนะครับ ที่ต้องจ่ายเฉลี่ยปีละ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทต่อปีครับ คุณผู้ชม